สวัสดีครับ วันนี้มาซอกหลังบ้าน ที่เชียงใหม่ จะพามาดูกล้วย ปลีมันออกกลางต้นเหมือนที่ชาวบ้าน ทั่วไปที่เขาเห็นแถวอีสานแล้วก็มาขอเลขหวยกัน แต่ว่าผมคงไม่ได้ขอหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกก็เลยจะพามาดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ออกกลางต้นเลยครับ บางคนบอกว่าให้นับ นับกล้วยนับไม่ไหวครับ เยอะเหลือเกิน <laughs> เอาละครับ ก็ขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ